วันนี้คุณยายพาทำใบมะรุมผัดไข่ เมนูบ้านๆแต่อร่อยมาก พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ คุณยายก็ไปเก็บยอดอ่อนของมะรุมนะคะ คุณยายเด็ดยอดแล้วก็หักต้นทิ้งเลยค่ะ จะได้แตกใหม่นะคะ เพราะว่าคุณยายชอบทานแต่ยอดมะรุมนะคะ เราจะไม่รอให้เขาออกฝักค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็เด็ดเอาแต่ใบอ่อนค่ะ เอายอดอ่อนๆนะคะ มาเตรียมในส่วนของไข่ค่ะ เราจะใช้ไข่ไก่ทั้งหมด 4 ฟอง ซีอิ๊วขาว 1 ช้อน น้ำปลาอีก 1 ช้อนค่ะ เติมน้ำตาลทรายลงไปปลายช้อนนะคะ หรือว่าเล็กน้อยค่ะ ตีให้ไข่เข้ากันเลย เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อน มีหลายคนสงสัยนะคะ ว่าทำไมน้ำมันของปุ้ยใส ปุ้ยใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวค่ะ นำกระเทียมสับลงไปเจียวให้หอมเลยนะคะ จากนั้นใส่ไข่ลงไปค่ะ คุณยายจะค่อยๆผัดไข่จนกว่าไข่จะสุกพอดีนะคะ แค่ไข่ก็หน้าตาน่าทานมากแล้วค่ะ พอไข่สุกเราก็ใส่ใบมะรุมลงไปเลยค่ะ ใบมะรุมมีคุณค่าทางอาหารที่ดีมากเลยนะคะ ช่วยระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น มีวิตามิน A และโปรตีนที่สูงมาก ผัดจนใบมะรุมสุกดีแล้ว เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาอีก 1 ช้อนค่ะ หรือว่าปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ ใบมะรุมผัดไข่พร้อมเสิร์ฟค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมาก ที่บ้านใครปลูกต้นมะรุม ลองทำใบมะรุมผัดไข่กินนะคะ อร่อยประโยชน์เยอะ ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ